ผู้ชายที่คบอยู่อยากกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าจะต้องทำยังไงดี มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ส่งเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ฟังว่า เธอรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วผู้ชายก็บอกว่าเลิกกับแฟนเก่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเธอก็คบกันมา 5-6 เดือน แล้วเธอรู้สึกว่าเธอผูกพันแล้วก็รักผู้ชายคนนี้ แต่จู่ๆแล้วนะคะ ผู้ชายก็บอกว่าเราต้องเลิกกันนะ ฉันมีเหตุผลที่จะต้องกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า จนทำให้น้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเสียใจแล้วก็ถอยออกมานะคะ คุณนุชขอแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเกิดสาวๆคนไหน เจอกรณีแบบนี้อยู่เหมือนกับน้องคนนี้อยู่นะคะ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องเสียดายคิดซะว่าอุ๊ยจักรวาลเปิดทางให้แล้วขับไล่ไอ้ผู้ชายที่มันไม่จริงใจเนี่ยออกไปจากชีวิต เพราะผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ไม่เป็นแมนไม่เป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะคะ เลิกกับแฟนเก่าไปแล้ว ถ้ายังรักแฟนเก่าอยู่ทำไมไม่อยู่คนเดียวเป็นโสดแล้วก็รอแฟนเก่าทำไมมาเล่นกับหัวใจของผู้หญิงคนนึงคะมาทำให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยหลงรักพอหลงรักแล้ว ก็บอกว่าจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า เพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง แบบนี้ใช้ไม่ได้เขาเล่นกับหัวใจหนู เขาคบหนูเพื่อรอเวลาที่แฟนเก่าเนี่ยจะกลับคืนมาเท่านั้นผู้ชายแบบนี้ ชั่วมากๆเลวมากๆ ให้หนูรู้สึกไปเลยนะคะ โอ้ยฉันโชคดีแล้วที่ไม่ได้ไอ้ผู้ชายแบบนั้น เป็นสามีเป็นพ่อของลูก เพราะต้องสร้างปัญหาอีกแน่นอน ผู้ชายที่โลเล ผู้ชายที่ไม่มีความมั่นใจว่าฉันจะไปต่อยังไง ฉันจะรอแฟนเก่าดีหรือว่าคบคนใหม่ดี แบบนี้ไม่ดีนะคะสาวๆ กลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง หนูโชคดีแล้วที่สูญเสียไอ้ผู้ชายแบบนี้ไป และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากมีตัวช่วยที่ดีที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยผิวใสนะคะ มีออร่า โดยที่เราเนี่ยสามารถดึงดูดผู้ชายดีๆได้ คุณนุชนะคะ ดื่มกาแฟคอลลาเจนทุกวันเลยกาแฟ PS ไปไหนคนมีแต่ทักว่าเอ้ยเธอบุคลิกดีจังเลย ฉันชอบทรงผมเธอ ฉันชอบผิวเธอ ฉันชอบการแต่งตัวของเธอ อะไรที่มันทำให้เรามีออร่า อะไรที่มันทำให้เราดูดี เราสวย เราจะต้องทำจำไว้เสมอนะคะว่า เราคู่ควรกับผู้ชายที่ดีเท่านั้น เราเป็นผู้หญิง อย่าตกเป็นเหยื่อของผู้ชายที่แย่ๆค่ะ ใครสนใจกาแฟ inbox ได้เลยค่ะ